โอเคนะครับนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วครับผม เย้ ฮู้นะครับวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสับเกม Minecraft เช่นเคยและในวันนี้เรามาอยู่กันใน Minecraft Lucky Block กับ อะไรเนี่ยคุณโกโจแล้วก็แล้วก็คุณเป็นใครครับเนี่ย โอเคนั่นเลยครับวันนั้นก็โอเคเราวันนี้อาจจะแปลกตาหน่อยนะครับเพราะว่าเรามากันถึง3คนกันเลยทีเดียวเชียวซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเปิด Lucky Block ดาบพิฆาตอสูรเพื่อปะทะกับน้องเซ็นอิทซึนั่นเอง นี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับโอ้โหดูดีเห็นไหมคุมธีมสีเหลืองกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวเพิ่งตีกันซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะสามารถเอาชนะน้องเซ็นอิทซึได้หรือไม่ก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ดวงจริงๆนะแต่ว่าเรามากัน3คนก็
ดูตอนตี
น่าจะเอาได้อยู่แต่ก่อนจะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็โอเคอ่ะพร้อมกันยังครับทุกคนพร้อมยัง
เอาเลยครับ
พร้อมครับ
อ่ะพร้อมแล้วใช่ไหมก็เพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดเลยดีกว่าผม ไปกันเลยโอเคครับนะแล้วก็มากันกับ80กล่องเช่นเคยนะครับซึ่งครั้งที่แล้วก็ถือว่าไม่เลวเลยนะมันก็ไม่เกลือนะครับแต่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเกลือกันอยู่ไหมนะโอเคมาเปิดมาบล็อกแรก emerald ก็ดีนะครับก็ดีโอเคเปิดมาเกลือครับผมนะต่อมาอันนี้ enchantable เอ้ยนะ แล้วใครได้ achievement มาเนี่ยโอเคเปิดต่อโอ้ยได้มันฝรั่งมาโอเคกินหน่อยแล้วกันนะครับเปิดต่อ
เบส
ฮึบ
อู้
เอ้า
ตายแล้ว
แตกเฉยเปิดต่อมาเฮ้ยได้ดาบของน้องอินุสเกะเอาวะมาแล้วนะดาบน้องอินุสเกะก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าคราวนี้เราจะได้ดาบกี่เล่มเชียวนะครับนะแต่ครั้งที่แล้วนี่คือได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่อย่าลืมนะว่าสิ่งที่แรที่สุดในกล่องนี้นั่นก็คือดาบของน้องโยริอิจินั่นเอง
เฮ้ยอีกแล้ว
เอ้า เอ้ยอะไรวะ
ไปอีกแล้ว ดวง
ดวงดวงดีจริงๆ
เอาดวงโอเคดวงแย่แล้วเข้าใจนะครับนะมือใหม่ก็งี้เฮ้ย
นี่
ไงได้ดาบแล้ว
อะไรเนี่ย เอ้ยแต่ผมก็ได้แล้วนี่หว่าได้มาได้มือ
ยังไม่ได้ดับสักเล่มเลย
นั่นแหละสมควรนะสมควร
ได้แต่เกี่ยว ดีจริง
ได้ดาบนั่นดาบเป็นดาบปกติดาบแบบ <chuckles> ซอส
ครับเลย
โอเคเข้าใจได้แล้วอันนี้หมวกของอุซุยโอเคได้มาเป็นของประดับ
ไง ได้ดาบแล้ว
นะครับผมโอเค
เป็นชินสักวะ
อุ้ย ดีๆแล้วตวงของไว้ตวง้ของไว้
โอ
พูดได้ดังโงะมาหนึ่งอันกินได้ป่ะเนี่ย
กินได้กินได้อันนั้นกินได้โอเคเราก็ได้อาหารเหมือนกันเฮ้ยอันนี้ดาบของน้องอุซุย
อ๋อ อุ้ยดาบ
เอาว่ะมาแล้วนะอุซุยมาแล้วต่อมาอุ้ย lucky block ปกติเปิดมาเฮ้ย ชุดโอเคชุดโซ่ก็ยังดีนะครับผมนะเกลือโอเคครับผมนะเรียบร้อยแล้ว16กล่องแรกมาต่ออันนี้ กางเกงน้องมูชิโร่ ดี ดูเข้ากันยังไงวะเนี่ยฮะโอเคเปิดต่ออันนี้เนื้อซอมบี้นะครับธรรมดามากแล้วก็อุ้ย enchant แต่มันก็ enchant ไม่ได้เพราะเราไม่มี lapis ใช่ไหมแล้วในกล่องก็ดันไม่มี lapis ด้วยนะครับผมลืมใส่มาแหมคนสร้างนี่ก็ลืมจริงๆเลยนะโอเคได้อุด้งมาแล้วเปิดต่อโอเคเกลือผมนะเกลือแล้วเกลืออีก
เกม
เกลือแล้วเกลืออีกไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วเอ้ย
โอ้เพชร
มีคนได้ diamond แล้ว
เอ้ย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  <chuckles> ไม่ตีอ่ะ
ไปแล้ว
อ้าว
อ้าวไปแล้วเอา
เอ้าเฮ้ย
ตัวแตกไป
อันนี้ก็ตัดเอ้ยดาบของเกนยะอ๋อแต่ลืมไปดาบเกนยะเขาไม่มี skill นะครับโอ้
โอ้ Wither โอ้ Wither อีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้ Wither เอาว่ะสู้ๆนะครับผมนะสู้ๆนะไอ้คนที่เปิดได้สู้นะครับ
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว เจอกันครับเจอกัน
โอเคแล้วนี่ดาบของเฮ้ย ดาบของโยริจิ เอาว่ะ รอบนี้ดวงมาครับผมได้แล้วในที่สุดก็ได้ดาบของน้องโยริจิมาแล้วนะเอ้ยเอาว่ะในที่สุดครับผมนะ
ได้ดาบ
เอา
เราก็ได้ทันทีแล้วอุ้ยอันนี้ดาบของกิยูก็มาเอาว่าเฮ้ยมาตานี้ดวงดีมากเลยท่านผู้ชมนี่เราเหลือตั้ง50กล่องนะแต่เราได้ของมาขนาดนี้นี่ก็สุดยอดแล้วไปแล้วอันนี้อุ้ยดาบของโอบาไนเอาว่ากี่เล่มแล้วก็ไม่รู้นะครับนะเก็บเป็นคอลเลกชันกันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็ชุดของ Zenitsu เข้าธีมเลยนะวันนี้เข้าธีมเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคโอ้โหเดี๋ยวนะมี Zenitsu แล้วชิโนบุก็ตามมาอีก วันนี้ขอใส่เป็น
เต็มแล้วจ้า
Zenitsu แล้วกันนะอยากจะเข้าธีมไปหน่อยแล้วก็แอปเปิลทองดีแอปเปิลทองเอาไว้ buff นะครับผมนะแล้วก็อันนี้ชุดของซานิมิ แต่ก็บอกแล้วเราจะใส่ Zenitsu นะวันนี้โอเคแพนเค้กอุ้ยของเต็มแล้วอะแล้วก็ได้ไข่เนื้อไดกอนมาด้วย เอามาทำไมมาถามจริง
เต็มตอนนี้ผมเปิดหมดแล้ว
หรอ
แล้ววะไม่เร็วจังวะฮะ
เฮ้ยเล่มนี้ดาบมาเต็ม
รีบเหรอโอเครีบเปิดต่อดีกว่าครับผมนะคนอื่นเขาเปิดหมดแล้ว นี่ได้บล็อกเพชรมาบล็อกเพชรสามารถมา buff ได้ใช่ไหม โอเคมา buff ไป
ได้ดาบมา 8 เล่ม
luck บวก100 โอ้โห8เล่มเลยไอ้เนี่ย uncraftable potion ไม่เป็นไรถือว่าเป็น
ไหนวะ
potion เก็บไว้
เรา
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวไว้ดูแล้วประเด็นคือพอเป็น skin โกโจแล้วแบบใส่ชุดเรนโกคุแม่งโคตรเท่เลย ได้จริงนะครับโอเคเปิดมาต่ออันนี้ชุดของโอบาไนโอเคไม่มีอะไรมากอันนี้ โอเคเกลือ แล้วก็เอ้ยชุดกิยู
อืม
ชุดกิยูก็เท่อะแล้วใส่ชุดกิยูแล้วกันนะครับแต่เปลี่ยนใจละทำไมใจง่ายอย่างนี้นะยูเท่กว่า โอเคเปิดตอนเดียว25กล่องเอ้าตกใจนี่ไม่มีเลยอ่ะเริ่มมีแต่อาหารท่านผู้ชมโอเคแล้วก็อันนี้ดาบกิยูอีกอะโอ้โหมาซ้ำซ้อนเลยทีเดียวเชียวโอ้ยแล้วก็มีซื้อ enchant นะแต่ว่าเอามาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีว่าจะเสียดายอะว่าแบบทำไมเราไม่มีแบบพวกแอปเปิลทองโผล่มาเลยนะวันนี้ แบบมีแค่เซตเดียวเองนี่เนี่ยแล้วจะพอเหรอวะไม่พอนะครับผมนะโอเคอุ้ยเอ็นโพโอเคพอใช้จุกได้อยู่นิดนึงนะแล้วก็อันนี้
โอ้โห
ดาบของ Zenitsu เนี่ยแหละ ดาบของ Zenitsu ครับผมนะคือหนามยอดต้องเอาหนามบ่งแรงมาแรงกลับไม่โกงนะครับผมโอเคเปิดมาอันนี้โอ้โหดาบอะไรโกคุทำไมวันนี้มันได้ดาบเยอะจังวะดีนะพวกคุณสองคนมานี่คือแบบว่าเพิ่มโชคนะมันเพิ่มโชค ว่าเป็นสาวคนแบบโชคทวีคูณเลย
โชคมันไปหมดแล้วไปอยู่ตรงนู้นหมดแล้ว
นะอ๋อโอเค
โชว์ไปอยู่ตรงนู้นหมดแล้ว
โชคมันไปอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว
ดูโชคกันอื่นไงโอเคโอ้โหอันนี้ผมก็ไม่รู้เอามาทำอะไรอีกดีอ่ะเพิ่มโชคไปเท่านั้นนะครับนะเราใช้ดวงชะตาของตัวเองดีกว่านะ โอเคอุ้ย
กล่องดีมา10 อัน
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเกือบนี้เกือบอ่ะโอเคแล้วตอนนี้เหลือ10กล่องสุดท้ายโหพวกคุณนี่ก็เปิดกันเร็วนะเดี๋ยวนะ10กล่องสุดท้ายมาดูที่ว่าเราจะได้อะไรเพิ่มมาอีกไหมมาผมนะกล่องแรกปุ๊บ เฮ้ย
อู้ ดีจัง
ดาบของชิโนบุเอาวะได้อยู่นะครับนะโอเคต่อมากางเกงของน้องมูจิโร่ซึ่งเราก็ได้แล้วนะได้ซ้ำทำไมก็ไม่รู้3เกลือต่อมาเกลืออีกอ้าว ก็ได้อยู่นะโอเคตอนนี้เหลือ5กล่องสุดท้ายผมนะ5กล่องสุดท้ายของเราดูดิจะได้อะไรดีๆบ้างไหมไปเลยครับผมนะกล่องแรกเค้กเอามาทำไม กล่อง2เกลือ
เฮ้ยนี่ไง
และ 3กล่องสุดท้าย
ของเตะ
โอเค TNT กล่องสุดท้ายและกล่องสุดท้าย จะมาให้สร้างวงจรเลยทีเดียวเชียว โอเคเรียบร้อยครับผมนะเปิดหมดเรียบร้อย80กล่องนะก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองเอาของมารวมตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับมาดูซิว่าวันนี้จะได้อะไรมาบ้างนะมาดูที่ดาบกันก่อนไหมดาบเนี่ยก็โหได้เยอะเหมือนกันนะนี่ได้ของยูริจิของอูซุยอิโนสุเกะเกนยะเกนยะนี่คือไว้ก่อนนะกิยูอ่ะฮะกิยูได้มา2เล่มด้วยนะประเด็นแล้วก็โอบาไนแล้วก็โกโชครับผมนะโอเคก็ได้มาประมาณ1 2 3 4 5 6 6เล่มครับผมนะเอ้ยไม่ดิ7
มา
8เล่ม8เล่มโอ้โหจะเยอะไปไหนไม่ได้ถามจริงนะโอเคถือว่าจวงนี้ดีมากเลยนะแล้วก็มีชุดของน้องโอบาไนของชิโนบุแล้วก็ของซาเนมิแล้วก็เซสึครับผมนะมีชุดอยู่ประมาณ4ชุดบวกกับกางเกงของน้องมุยจิโร่ด้วยนะครับผมนะซึ่งตอนนี้แล้วก็ครบเซตแล้วอะครับเรียบร้อยเปิดครบหมดยังคุณเปิดครบแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
ไหนดูดิคุณได้อะไรบ้างโอ้โห
ดาบผมใส่ไปหมดแล้วข้างล่าง
เอ้ยก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่แต่แบบก็สู้พี่ไม่ได้ครับมีดาบยูริจิอะครับน้องๆโอเคไหนเดี๋ยวดูของคุณบ้างเป็นไงบ้างคุณอมอุสเฮ้ย
ไปแชร์มาเลยไหม อยู่อยู่
ก็ดีอยู่อุ้ยได้ดาบทันจิโร่2เล่มเลยเหรอก็ได้แหละได้อยู่เนอะนะครับอุ้ยมีปืนด้วยโอเคมาได้เวลาเตรียมตัวครับผมนะเอาเป็นว่าผมจะถือเนาะดาบยูริจิเป็นเล่มแรกนะแล้วก็ตามด้วย Zenitsu นะโอเค Zenitsu เรนโกคุ โกโจเอาไว้หนีแล้วก็ บาไนกิยูแล้วก็อูซุยส่วนอิโนสุเกะก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะคงไม่ได้ใช้หรอกอิโนสุเกะนะเพราะว่าดาบน้องเขาตีรัวนะแล้วก็สุดท้ายผมจะถือเป็นแอปเปิลทองแต่แบบแม่ทำไมแอปเปิลทองครั้งนี้ได้แค่4อันเองอะได้อยู่แหละเนอะได้อยู่นะครับนะโอเคพร้อมยังครับพี่พร้อมยังครับ
มา
พร้อมยังพร้อมยังเดี๋ยวตั้งปานก่อนนะครับผมนะโอ้แล้วลืมบอกไปครับนะในครั้งนี้เนี่ยโอ้โหในที่สุดครับผมนะต้องขอขอบคุณเลยครับจากในคลิปที่แล้วเนี่ยมีน้องมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ไอ้เจ้า mod นี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนชื่อปานภาษาอังกฤษได้เว้ยซึ่งผมไปดูแล้วเฮ้ยมันเปลี่ยนได้จริงๆนี่โอ้โหแล้วแบบเราก็แบบงงภาษาญี่ปุ่นตั้งนานอ่ะคืออีกนิดนึงนี่คือแบบว่าจะสามารถไปคุยกับคนญี่ปุ่นได้แล้วนะครับ
Japanese man
โอ้โหจะกลายเป็นเจแปนิสอยู่แล้วนะครับผมนะโอเคมาพร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
พร้อมก็ได้
โอเคครับนะในเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเรา ไปเลือกเอา เดี๋ยวแล้วน้องเซนสื่อหายไปไหน
A few moments later.
อ่ะโอเคมาแล้วนะครับแต่เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยเพื่อการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปปะทะกับน้องเขาเลยดีกว่านะถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปกันเลย
มาแล้ว
สวัสดีโอเคจะใส่ไล่แล้ว
อันนี้ วิ่งก่อน
ก็ใส่กันนะใส่นัวใส่นัวโอเคอุ้ยผม
ใส่เลยใส่เลย
โอ้โดนไล่ผมโดนไล่โอ้ปาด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 
ปาดอัศนี ปาดอัศนีโอเคนะอุ้ยน้องเขาอยู่ในน้ำเฮ้ยน้องเขาชาร์จพลังชาร์จปาดโอ้โหพุ่งไปแล้วนะ
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วผมแย่แล้วผมแย่แล้ว
เอาไว้จังหวะนี้เอา ว่ะจังหวะนี้
กลัวมันอย่าไปกลัวมัน
เซนที่สืบลงน้ำ แต่น้องเขาแรงนะ
เยอะกว่าเราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
แรงมากเลยนะแต่เราเยอะกว่ากันนะเก่งไม่โกงมาเยอะเกิดเยอะซึ่งมันก็เยอะจริงเยอะจริงโอเคครับมาใส่นัวเข้าไปเดี๋ยวว่าตอนนี้น้อง
เออมาก็อยู่ โอโจ
มีโกจบ
เท่าไหร่ไม่รู้น้องเท่าไหร่ไม่รู้ผมพันอัศนีเข้าไป
54 แล้ว 54แล้ว
อัศนีไปตอนนี้ เลือดเหลือโอ้โหเจ็บแล้วเจ็บแล้วเอาไว้เอาโอเค
54 แล้ว
เอาเลงโกคุ
อยู่เนี่ย
ช้าล้างอีกผมติดคูดาว
โอ้
โอเค จะชาร์จแต่ชาร์จไม่โดน
ตีตี
จะเทียทีทำไมไม่
ตีตี
จะตายเลย
ได้ช่วยเลยเอาแล้วไปไหนแล้วน้องไปไหนแล้วโอเคอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
น้องก็ตายแล้วน้องก็ตายแล้วน้องก็ตายแล้ว
น้องก็ได้ตายแล้วน้องก็ตายแล้วเอาไว้ตายเอาไว้ตาย
เออ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยจมน้ำตายตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะ แล้วได้อะไรมาเนี่ย Zenitsu เฮด
พาในเราฆ่าได้พาในเราฆ่าได้
เป็นครั้งแรกที่เราฆ่าได้โดยไม่ตายนะครับผมก็แหมดูคนด้วยนะสงสารน้องเขาเลยนะโดนลุมขนาดนี้นะแต่เมื่อกี้ผมได้นี่มา Zenitsu เฮดเหรอ โอ้โห นะก็สมชื่อ Zenitsu จริงๆนะครับผมแหมปั่นจริงๆเลยเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการปะทะ Zenitsu ซึ่งแน่นอนเราก็ชนะได้อยู่แล้วเพราะว่าเรามากัน3คนนะก็โกงไปจริงก็โคตรโกงเลยนะครับผมนะงั้นแถวนี้มันก็ถึงเวลาศึกของเรากันบ้างดีกว่าผมเอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นๆ
แล้วตัวนั้นมาทำไม
ยังเหรอยังเหรอ
แหม รีบเกินนะครับนะโอเคมาแต่ว่าด้วยความที่ว่าครั้งนี้มันมากัน3คนฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการใส่นัวครับผมนะก็คือใส่นัวไปเลยนะไม่ต้อง
รีบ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 
อะไร
สนใจว่าใครเป็นใครนะครับเราใส่นัวอย่างเดียวนะ
ด้วย
หนัวแน่น
โอเคใครที่อยู่รอดคนสุดท้ายได้ก็ชนะนะถ้าเกิดว่าใครที่ตายแล้วก็นะก็ไปยืนไอ้นั่นแล้วกันโอเคไปเตรียมตัวเราทุกคนเตรียมตัวเตรียมพร้อมผมเตรียมพร้อม
ครับแต่เรากินอาหารกัน
Battle Royale
Battle Royale โอเคไปกินยา
แบทเทิลรอยัล
Battle Royale
เดี๋ยวแล้ว
อุ้ยโอ้โหโอเคนะพร้อมยังพร้อมยังทุกคน
เอายังเนี่ย มา
พร้อมนะ3 2 1เริ่มได้โอเคจังหวะนี้มาแล้วนะอู้
นัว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 
ใส่นัวอยู่ตอนนี้มาแล้วเอาด้วยขอแจมด้วยขอแจมด้วยคนโอเคจังหวะนี้ผมอู้ยังไงโอ้โหวิ่งจะวิ่งไหนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
แล้วแล้วแล้ว แล้ว
<laughs> ชอบอ่ะชอบชื่อว่าโอเคโอเคอู้ปาอัศนีไปหนึ่งทีครับนะปาอัศนีไปหนึ่งทีถึงแม้ว่าปราณมันจะไม่สามารถทำ
นี่นี่นี่ โอ้โห
damage ได้แต่ก็อุ้ยก็ทำให้มึนได้อยู่เหมือนกันนะครับโอเคมานี่ก่อนมานี่ก่อนไอ้หนุ่มมึงจะไปไหน
มันนั่นแหละก็อยู่มัน
มีคนได้เอเนโพมีคนได้เอเนโพ
เดี๋ยวโหเดี๋ยวโหทำไมเล่นอย่าง
ไอ้ส
อุ้ย
เงี้ยทำไมเล่น
เต็ปพี่ไอ้
อุ้ยอุ้ย
อย่างเงี้ยทำไมเล่นอย่างงี้โอ้ยโอ้โหเล่นเราอะโอเคจอนี้โอเคแตก
ดูพี่
โอ้โหโดนไปแล้วเรียบร้อยจี
หนึ่งครับนะนี่เป็นไงโอ้โหได้1 kill ครับผมนะ 1 kill ชิวๆจังหวะนี้ยังไงโกโจโกโจแล้วไงฮะคิดไปอาจจะโกโจแล้วเก่งมากไหมฮะแน่จริงเปิดได้กลางอาณาเขตมาสิกลางอาณาเขตมาสิแต่จะวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนมานี่ก่อน
เกิดอะไร
โอ้ยทันจิโร่ไม่เกิดทันจิโร่
มานี่ก่อน กลางเอา อู้เจ็บเจ็บเจ็บนี่เฮ้ยนี่แบบโอ้โหไม่ตายทีไม่ตายทีมานี่ก่อนโอ้ยโดบมีโดบมีโดบอ่ะมีโดบมีโดบมีโดบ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 
โดบโดบดีโดบดี
โอเคว่าตอนนี้ มาดิมาดิจะหนีมันต้องไม่จะโดบไปจะโดบไปไหนนี่
เรียบร้อยโอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยครับผมนะ ธรรมดาครับนะก็แบบมีดาบอยู่ดีจีครับวัยรุ่นปานตะวันน่ะเนอะธรรมดาอยู่แล้วเอางี้ผมอยากจะรู้ว่าเห็นไอ้นี่ไหมเห็นนี่ไหมคือแบบคาที่แล้วเนี่ยมันทำเลยแบบเจ็บแสบมากเลยเอาไถแล้วเหรอรีบเหรอจะบอกเลยว่าครั้งนี้ต้องเจ็บแสบเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าครั้งนี้ถ้าเกิดเราลุมอ่ะเราสามารถเอาชนะได้โดยไม่ตายไหม
มาเร็ว เอามา ไหนของโจรเร็วเร็วเร็ว เอาแล้วเอาแล้วโดนแล้ว เอาแล้วไม่ทันไรเลยเริ่มแล้ว
โอเคมาเราดูกันนะโอเคตอนนี้มาเอาไปไหนแล้ว
ตายแล้ว กลัวโจแตก
มาเอาไปไหนแล้วหายไปแล้ว
เอากูโจแตกแล้ว
กลัวโจแตก
เอาตายไปแล้วเอา
เอาแล้วทันจิโร่อ่ะเอ้า
ตายไปแล้ว
ตัวแตกตัวแตก
ทันจิโร่ก็แตกเหมือนกันเหรออะไรวะ
กลางอาณาเขตไง
อ๋อว่ะโดนการเขตไปโอเคครับนะมีเหตุผลมีเหตุผลนะก็ประมาณนั้นแหละเนอะมายืม
อ๋ออาจจะเป็นอาณาเขต ไม่ได้
โอ้ยกลับมาโอ้ยกลับมึงกลับมาแล้วโอ้โหมากลับมาแล้วมัน
เอามากลับมา
มาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
รีเวนต์ว่ะเอ้ยโอ้มันรอจังหวะโอ้ยใจเย็นใจเย็นทันจิโร่ใจเย็น
รอ
เราจะ
ใจเย็นก่อนทันจิโร่ทันจิโร่ใจเย็นก่อนโอ้โหปาทีหนึ่งทีครับนะ
ไหนอาณาเขต โอ้โห้
โอเคทันจิโร่โอ ยทันจิโร่เอาผมช่วยด้วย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 จะตายจะตายจะช่วยด้วยช่วยด้วยทันจิโร่อยู่ไหนทันจิโร่อยู่ไหนแล้ว
หายไปไหนแล้วเอาอยู่นู่นเอามาแล้ว
แปดเองมือ
ใส่มันใส่มันใส่มัน
แปด
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอีกนิดเดียวเดียวโอ้โหโอ้โหไม่เอาผมไม่ได้โอ้ผมจะตาย
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้โห
โอเคเรียบร้อยสุดท้ายก็เอาชนะได้นะครับผมนะเมื่อกี้แบบมีเหลี่ยมนะมีเหลี่ยมนึกว่าตายแล้วยังไม่ตายเว้ยโคตรเหลี่ยมเลยนะครับผมนะก็โอเคนะครับนะส่วนนี้ผมkoontang
เฮ้ยคิดว่า เออล้อเล่นทุกคน
gamerz กับพวกพ้องก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีลาไปก่อนสวัสดี ครับผม ไปจ้า
เย้
จ้า
ดีดีดีโอเคจบก็จบ
โดนแล้วโดนแล้ว
ไป
จบก็จบ